สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้จะนำเสนอการทำขนมปุยฝ้ายนะคะ ปกติทั่วไปเขาก็จะมีสำเร็จรูปแบบเป็นแป้งสำเร็จรูปแล้วมาผสมใช่ไหมคะ วันนี้เราทำแป้งเองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะมาดูส่วนผสมของขนมปุยฝ้ายกันเลยนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ หรือแป้งสาลีนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมะนาว ไข่ วันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะมันจะมีความเหนียวมากกว่าไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า สีผสมอาหารนะคะ อยากใช้สีอะไรก็ได้ วันนี้เราใช้สีส้มกับสีแดงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพิมพ์สำหรับที่เราไว้หยอดเพื่อทำปุยฝ้ายนะคะ จะมีส่วนของกระดาษกับพิมพ์เหล็กนะคะ เพื่อช่วยประคองส่วนกระดาษอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแป้งเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ที่ food travel dot t v นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็ใช้เครื่องตีหรือถ้าจะตีมือก็ต้องค่อนข้างจะใช้แรงเยอะหน่อยนะคะ ก็เริ่มจากเอาไข่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตายละ มันจะเลอะเล็กน้อย แล้วก็เราจะตีไข่ให้มันขึ้นฟูอะสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราถึงจะเติมตัวน้ำตาลทรายลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตีจนมัน ขึ้นฟูจนคล้ายๆตั้งยอดอะค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มตี ความเร็วก็ตีด้วยปานกลางนะคะ ค่ะ เราเราจะตีตอนนี้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วนะคะ ที่ ก็เราจะตีจนกว่าจะ มันจะตั้งยอดนะคะ ไข่ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตีส่วนผสมไข่กับน้ำตาลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ลักษณะเงี้ยนะคะ ก็คือมันก็จะแข็งขึ้นมานะคะ เราก็จะผสมส่วนผสมของ แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งไปเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆตลบผสม แล้วเราก็จะใช้พายตลบอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะระหว่างสลับกับแป้งที่เราใส่ตลบไปนะคะเนี่ย เราก็จะใส่ตัวน้ำกับน้ำมะนาว แล้วก็อาจจะแต่งกลิ่นด้วยวานิลาหรือว่ากลิ่นดอกมะลิก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไทยๆหน่อยเราก็เลยใช้กลิ่นดอกมะลิ แต่ว่าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็จะทำสลับสลับกันไปกับตัวแป้งอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กับน้ำนะคะ สลับไปเพราะว่ามันดูค่อนข้างจะข้นนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปจนหมดส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ทั้งแป้ง ทั้งน้ำ ทั้ง น้ำมะนาวเราใส่หมดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใส่ผสมหมดนี่แล้ว เราก็ไปตักแบ่งหยอดสี เอ๊ะ ตักแบ่งใส่สีกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแบ่งส่วนผสมของตัว ตัวปุยฝ้ายเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งสีกัน หรือถ้าคุณ คุณผู้ชมเนี่ยชอบสีธรรมชาติไม่ใส่สีเนี่ยนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราอย่างที่บอกเราทำจะทำสี ส้มกับสีชมพูนะคะ ใช้แตะๆหยดๆไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่อยากให้ สีมันเข้มเกิน แต่เนื่องจากวันนี้เรา สีของเราค่อนข้างจะออกส้มๆอยู่แล้วด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้ว เอาอ่อนๆแล้วกันวันนี้ แล้วก็ นี่เป็นสีชมพูนะคะ ก็เหมือนเดิมคนตลบตลบไป แต่เวลาโดนความร้อนสีมันก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะ เราก็ใส่อ่อนๆเอาไว้ก่อน เนี่ยเป็นส้มกับชมพูแล้วนะคะ หรือจะเอาเข้มกว่านี้ เอาแค่นี้ดีกว่า แล้วเราก็จะตักหยอดใส่ พิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือเอากระดาษเนี่ยรองด้วยพิมพ์เหล็กนะคะ เพราะว่า มันจะ เอ่อ ยุบตัวลงนะคะ ก็ ใส่ให้เต็มพิมพ์กระดาษเลยนะคะ ใส่ให้เต็ม เพราะมันเดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมา ส่วนสีส้มก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเรียงใส่ลังถึงแล้วก็นึ่งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราตั้งลังถึงเอาไว้นะคะ เพราะว่าจะให้น้ำเดือดพล่านแล้วเราถึง เดือดพล่าน <laughs> จริงๆ แล้วก็เราถึงจะนึ่งเนี่ยนะคะ ก็เอาขนมมาเรียงไว้ให้มี เพิ่นวันนี้เราทำส่วนน้อยหน่อยนะคะ ก็วันนี้ได้หกชิ้น แต่ถ้าทำเยอะๆนะคะ ยังไงอย่าปิดรูนะคะ เพราะว่าเราจะให้ไอ้น้ำเนี่ยมันขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราไปวางปิดถ้วยปิดรูหมดเนี่ย ไอ้น้ำมันจะไม่ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ น้ำเดือดมาก เดือดพล่านๆนะคะ ก็ ยกใส่เลย แล้วก็ ปิดกลับลงไปเอาน้ำออกหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำจากฝาเนี่ยจะหยดใส่ขนมได้ ก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึง เราก็จะนึ่งประมาณ สามสิบ นาที หรืออาจจะมากกว่านั้น เดี๋ยวเราต้องคอยเช็คดูอีกที เดี๋ยว สามสิบ นาทีมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งตัวขนมปุยฝ้ายเราแล้วนะคะ อันนี้ถ้วยขนาดนี้นะคะ ตะกี้นึ่งประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าถ้วยเล็กลงหน่อยคุณผู้ชมอาจจะนึ่งแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ ยังไงก็คอย วิธีเช็คก็คือเปิดดูว่าถ้าหน้าขนมเนี่ยแตกออกจากกันเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ นี่นะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยสีส้มกับสีชมพู สี จางๆละเลื่อละเลื่อหน่อยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เข้มมาก หรือถ้าคุณผู้ชมอยากใช้สีไหนก็เอาไปลองทำดูนะคะ อัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ